ต่อไปนี้ก็จะวินิจฉัยในพิธีกรรมฐานตามคัมภีร์พระวิสุทธิมรรคอิธานิยัสมาเอวังทุตังคะปริหารณะสัมปาทิเตหิอปัจฉปิตาชีหิคุเนหิปริโยธาเตหิอปิชตาทิหิ คุเนหิปริโยธาเตหิ อิมัสมิงสีเล ปฏิทิเตนะสีเลปฏิฐายะนะโรสปัญโยจิตตังปัญญัญจะ ภาวยันติ วะจะนะโตจิตตะสีเสนะนิทิโถสมาธิ ภาเวตัพโพ นี่ต่อไปนี้ก็จะกล่าวถึงสมาธิ ที่เป็นภาเวตัพธรรมนะฮะ คือว่าต้องเจริญสมาธิให้เกิดขึ้น สมาธินี่ อยู่ในประเภทของภาวนาธรรมคือต้องทำให้เกิดขึ้นถึงจะรู้ว่าสมาธินี้น่ะ มีประเภทเท่าไหร่มีอย่างไรทำอย่างไร อธิบายโดยละเอียดละออแล้วก็ตาม แต่ถ้ายัง ที่ถูกแล้วก็ต้องทำให้เกิดขึ้นแก่ตัวไม่ใช่แบบรู้ไว้แล้วก็ได้สมาธิอันนั้นสมาธิคุณ คุณคือสมาธินั่นจะเกิดแก่ตนก็หาไม่ จะต้องทำให้เกิดขึ้น ธรรมะอันนี้ไม่ใช่รู้ไว้เฉยๆนะคะ พระภิกษุในบวรพุทธศาสนาเมื่อประดิษฐานอยู่ใน จตุปาริสุทธศีลนี้ มีศีลอันผ่องแผ้วบริสุทธิ์ด้วยคุณ ราศีมีมักน้อยเป็นต้น อันตนให้บริบูรณ์ด้วยรักษาธุดงค์โดยในดังสำแดงในศีลนิเทศนั้นแล้ว เบื้องหน้าแต่นั้นพึงจำเริญ สมาธิที่สมเด็จพระสันเพชรพุทธองค์ตรัสเทศนาด้วยจิตเป็นประธานนั้นสืบต่อไป คือสมาธินี่แสดงว่า ศีล หรืออธิศีลอธิจิต อธิศีลก็ได้แก่ สมาธิ อธิจิตเอออธิศีลก็ได้แก่ศีลนะคะ รักษากายวาจา อธิจิตได้แก่สมาธิรักษาจิตใจ แต่ว่าสรุปแล้วก็ให้มีมากน้อยเป็นต้น ให้บริบูรณ์นะคะด้วยการรักษาธุดงค์โดยในดังในศีลนิเทศนั้นแล้ว เบื้องหน้าแต่นั้นพึงจำเริญ สมาธิที่สมเด็จพระสันเพชรพุทธองค์ตรัสเทศนาด้วยจิตสมาธินี่เรียกว่าจิต นะฮะ จิตตะก็หมายถึงสมาธิหรืออธิจิตก็หมายถึงสมาธินะฮะ จิตตวิสุทธิก็หมายถึงสมาธิ เบื้องหน้าแต่นั้น พึงจำเริญสมาธิที่สมเด็จพระสันเพชรเทศนาด้วยจิตเป็นประธานนั้นสืบต่อไป เหตุมีพระพุทธฎีกาตรัสไว้ว่าสีเลปฏิฐายะนะโรสปัญโยจิตตัง ปัญญัญจะภาวยัง คือ ในคาถานี้ก็แสดง สีเลศีลปฏิฐายะนะโลนะคะสปัญโยจิตตังนี่ก็จิตสมาธิ ปัญญัจจะภาวยังนี่ก็ ปัญญัจจะก็หมายถึงปัญญานะคะ ภาวยังก็เจริญเกิดขึ้น ว่าสัตว์ อันประกอบด้วยไกลเหตุ ว่าอันสัตว์ประกอบด้วยไกลเหตุนี่ท่านหมายถึงว่าผู้ที่ไปสนธิได้ไกลเหตุนะคะแล้วก็จะมาเจริญศีลสมาธิปัญญานี่ ถึงจะ เกิดได้ สมบูรณ์แก่ผู้ที่ปฏิสนธิได้ไกลเหตุหมายถึงอย่างนั้นนะคะ แต่ปฏิสนธิได้ปัญญานั้น เมื่อตั้งอยู่ในศีลแล้วก็พึงจำเริญสมาธิจิต และวิปัสสนาปัญญา และสมาธิที่ทรงมหากรุณาตรัสเทศนานั้นยังสังเขปอยู่แต่จะรู้นั้นสิยังรู้เป็นอันยากแล้ว ก็จะกล่าว จะป่วยกล่าวไปใหญ่ ถึงจะจำเริญภาวนานั้นเล่าดังลือกุลบุตรทั้งปวงจักเจริญได้อาศัยเหตุดังนั้นคือว่า เนี่ยปัญญากับสมาธิเนี่ยจะต้องเป็นผู้ไปสนธิได้ไกลเหตุถึงจะ สำเร็จได้ คือสมาธิเนี่ย จะสำเร็จเป็นผล ก็ต้องได้ฌาน นะฮะสูงสุดต้องได้ฌาน ปัญญาสูงสุดก็คือต้องได้มรรคผลทั้งได้ฌานและมรรคทั้งได้มรรคผลนี่จะต้องเป็นผู้ที่ไปสนธิด้วยไกลเหตุ ทั้งสองอย่าง ถ้าปัญญานิดหน่อยหรือสมาธินิดหน่อย ก็ได้ สำหรับผู้ที่เป็นทวิเหตุ คือประกอบด้วยเหตุสองในขณะปฏิสนธิอโลภะหรืออโทสะสองอย่างแต่ไม่มีอโมหะประกอบด้วย แต่ว่าศีลกับเออสมาธิกับปัญญานี้ จะทำได้สมบูรณ์ ต้องเป็นผู้ที่ไปสนธิได้ไกลเหตุ สัตว์อันประกอบไปด้วยไกลเหตุไปสนธิปัญญานั้นเมื่อตั้งอยู่ในศีลแล้วก็พึงจำเริญสมาธิจิตและวิปัสสนาปัญญา และพระสมาธิที่ทรงพระมหากรุณาตรัสเทศนานั้นยังสังเขปอยู่นะฮะ ยังจะรู้ก็ยากเพราะอย่างนั้น จะถึงจะถึงที่จะถึงการจำเริญภาวนานั้นเล่า ดังลือกุลบุตรทั้งปวงจะจำเริญได้ อาศัยเหตุดังนั้นอาศัยเหตุดังนั้นก็หมายถึงว่าต้องอาศัย ปฏิสนธิเป็นไกลเหตุ พระพุทธโฆษาจาริยเจ้าผู้รจนาคัมภีร์พระวิสุทธิมรรคเพื่อจะสำแดงพระสมาธินั้น จึงตั้งเป็นข้อปุจฉาปัญหาไว้ในเบื้องบุรพาค บุรพภาค นั้นก่อน เมื่อจะสำแดงสมาธิคือเมื่อจะแสดงสมาธิให้พิสดาร กับทั้งในแห่งภาวนาวิธีคือการกระทำนะคะให้แจ้งแก่พระโยคาวจรกุลบุตรทั้งปวงในการบัดนี้ ในข้อปุจฉาปัญหานี้ มีแปดข้อ ข้อที่เป็นปฐมนั้น ว่าสิ่งใดชื่อว่าสมาธิ ข้อที่หนึ่งนะคะ เป็นข้อข้อที่เป็นเคารพสองนั้น เหตุดังไร จึงได้ชื่อว่าสมาธิ ข้อเป็นเคารพสามนั้น ว่าลักษณะ และกิจและผล และอาสันการแห่งสมาธินั้นเป็นดังลือ เป็นดังไรนะคะ คืออะไร สมาธินี่ มีลักษณะอย่างไร ยังชื่อว่าสมาธิและสมาธินั้นมีกิจอย่างไร คือทำกิจอย่างไร และผลของสมาธินั้นน่ะอะไร และเหตุใกล้ที่จะให้เกิดสมาธิเรียกว่าอาสันการนะคะ แห่งสมาธินั้นน่ะ เป็นอย่างไร คือได้แก่อะไร ข้อเคารพสี่นั้นว่าสมาธินั้น ว่า สมาธิจะบริสุทธิ์ได้ ด้วยสิ่งอะไร ดังลือเนี่ยคือหมายว่าอะไรหรืออย่างไรนะฮะ ข้อเคารพเจ็ดนั้นว่า โยคาพจรกุลบุตรจะจำเริญสมาธินั้นจะจำเริญ ดังลือ ข้อเป็นเคารพแปดนั้น สิ่งดัง ลือสิ่งอะไรจะเป็นอานิสงส์แห่งสมาธิ ตั้งปุจฉาไว้ชนี้แล้ว จึงวิสัชนาว่าสมาธินี้ มีประการเป็นอันมากไม่ใช่น้อย ถ้าจะแสดงให้สิ้นเชิงนั้น จะฟุ้งซ่านไป บ่มีสำเร็จประโยชน์ที่ต้องประสงค์เหตุดังนั้นสมาธิที่จะแสดงณบัดนี้จะยกขึ้นว่าแต่สมาธิที่สัมปยุตด้วยกุศลและจิตอย่างเดียว คือสมาธิเนี่ย จะไปสัมปยุตด้วยกุศลและจิตก็ได้และอกุศลและจิตก็ได้คือหมายถึงว่าอารมณ์ของสมาธิเนี่ย เป็นปัจจัยแก่อกุศลก็ได้นะคะเป็นปัจจัยแก่กุศลก็ได้ แต่ในที่นี้ในวิสุทธิมรรคนี้เป็นทางที่บริสุทธิ์จากกิเลสจะดำเนินไปถึงพระนิพพานเพราะงั้นในที่นี้ท่านจะยกแต่สมาธิสัมปยุตด้วยกุศลและจิตอย่างเดียว ในข้อ เป็นปฐมคือข้อหนึ่ง ที่ถามว่าสิ่งใด ได้ชื่อว่า สมาธิ คือที่ชื่อว่าสมาธินั้นน่ะเป็นอย่างไร วิสัชนาว่าสมาธินี้มิใช่อื่นไกล ได้แก่เอกคตาเจตสิก ท่านก็ต้องมาลงอภิธรรมเหมือนกันมาลงจิตมาลงเจตสิกนะฮะ บัดนี้จะยกขึ้นว่าแต่สมาธิ ที่เป็นกุศลอย่างเดียวนะฮะ นี่ก็ถามว่าสมาธินั้นน่ะ เป็นอย่างไร วิสัชนาว่าสมาธินี้มิใช่อื่นไกลได้แก่เอกคตาเจตสิกที่มีกำลังกล้าบังเกิดพร้อมด้วยกุศลและจิต นะฮะคือเอกคตาเนี่ยมันมีทั้งกุศลและอกุศลต้องประกอบไปด้วยกัน แต่ในที่นี้ เอาเอกคตาที่เกิดพร้อมด้วยกุศลและจิต ในข้อทุติยปุจฉานั้นเหตุดังไร จึงชื่อว่าสมาธินั้น วิสัชนา เอกคตาเจตสิกที่มีกำลังกล้าบังเกิดพร้อมด้วยกุศลและจิตได้นามบัญญัติชื่อว่าสมาธินั้นด้วยอัตถะว่า คือด้วย เนื้อความนะคะ อัตถะ ด้วยเนื้อความว่า ตั้งจิตและเจตสิกทั้งปวงไว้ ให้แน่วแน่เป็นอันหนึ่ง อยู่ในอารมณ์อันเดียวนี่ ลักษณะอย่างนี้ชื่อว่าสมาธินะคะและข้อที่สอง ซึ่งถามว่ามีปุจฉาว่าลักษณะและกิจและผลและอาสันนการ คือเหตุใกล้ แห่งสมาธิเป็นดังไรนั้น วิสัชนาว่าสมาธินั้นมีสภาวะบ่มิได้กำเริบ เป็นลักษณะ นะฮะ คือความไม่กำเริบ หมายถึงกำเริบนี่อะไรสมาธิกำเริบสมาธิกำเริบนี่ก็หมายถึงว่าไม่ตั้งอยู่ที่เดียวไม่สงบอยู่ที่เดียว แต่สายไปในอารมณ์ต่างๆไม่สามารถจะตั้งอยู่ในที่เดียวได้ เรียกว่ากำเริบนะฮะ นี่ อันนี้ก็เรียกว่า เรียกว่ากำเริบฮะ แต่ว่าที่เรียกว่าสมาธิจริงๆแล้วน่ะ ไม่มีจิตแส่สายไปในอารมณ์ต่างๆนะฮะ แล้วก็มีกิริยา นี่กิจนะคะ เมื่อตั้งอยู่แล้วไม่กำเริบแล้วในอารมณ์อันเดียว ก็มีกิจคือมีกิริยาขจัดเสีย ซึ่งฟุ้งซ่านเป็นกิจ กิริยานี่หมายถึงว่าการงานของสภาวธรรม มีทั้งกุศลและอกุศลเหมือนกันนะคะ แต่นี่กิริยา ที่นี่เป็นกุศลนะคะขจัดเสียซึ่งฟุ้งซ่านเป็นจิต มีกิริยาอันตั้งจิตไว้ให้มั่น บ่มิได้ ให้หวาดหวั่นไหวเป็นผล คือว่าผลน่ะคือตั้งอยู่ ใช่ไหม สมาธิน่ะมีลักษณะตั้งอยู่ในอารมณ์อันเดียวตั้งมั่น นี่เมื่อตั้งมั่นได้แล้วก็ชื่อว่าเป็นผลของสมาธิการเจริญสมาธินั้นได้ผลแล้ว คือตั้งอยู่มั่นไม่ไปทางโน้นทางนี้ใช่ไหมคะ ไม่แส่สายไปในอารมณ์อื่นนี่ชื่อว่าเราได้ผลทำสมาธิได้ผลสำเร็จแล้วว่าอย่างนั้นเถอะสำเร็จของสมาธิน่ะ อ่าแล้วก็มีความ สุข ติดในกาย และจิต เป็นอาสันนการ คือว่า เมื่อได้สมาธิแล้วก็ มีความ หรือยังไม่ได้สมาธิ ก่อนที่จะทำเหตุที่จะให้ได้สมาธินั้นน่ะ ก็ต้องมี สุขนะฮะ ร่างกายก็ต้องมีสุขสบายไม่ใช่กำลังเจ็บทุพพลภาพ ขี้โรคอย่างนี้เป็นต้นเงี้ยก็ไม่สามารถจะทำสมาธิได้นะคะ จิตใจก็ต้องสบายด้วยปลอดโปร่ง ไม่ใช่กำลังฟุ้งซ่านงุนง่าน อย่างนี้ก็ไม่สามารถจะทำสมาธิได้ เหตุที่กายก็สบายใจก็สบายปลอดโปร่งไม่มีกังวลไม่มีปริโพธะอะไรแล้ว อันนี้แหละเหตุนี้แหละ เป็นเหตุที่จะให้เกิดสมาธิคือเป็นเหตุใกล้ที่จะให้ได้สมาธินะฮะ อธิบายว่าสุขนั้นเป็นเหตุอันใกล้ที่จะให้บังเกิดสมาธิ ทีนี้ ข้อนี่สี่ข้อแล้วนะคะข้อที่สี่แล้วก็ข้อที่ห้า ปุจฉาคือถามเป็นเคารพที่สี่ว่า สมาธิน่ะมีประมาณเท่าใด มีประมาณเท่าไรนั้น วิสัชนาว่าสมาธินี้ ถ้าจะแสดงโดยเอกะนั้น มีประการหนึ่ง ถ้าจะแสดงโดยย่อทีเดียว ก็มีหนึ่งเท่านั้น ด้วยสามารถลักษณะที่มีได้กำเริบคือจิตที่ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์อันเดียวเท่านั้นอ่ะจะเป็นสมาธิอะไรอะไรก็ตาม จะสัมปยุตกันหลายอย่างยังไงก็ตามนะคะ แต่ว่า ถ้าจะพูดว่าสมาธิ มีอย่างเดียวก็ได้คือลักษณะที่จิตตั้งมั่นอยู่ไม่แส่สายไปในอารมณ์อื่น นี่ก็ชื่อว่าสมาธิแต่ว่าอย่างเดียวก็หมายเอาอย่างนี้นะ พระสมาธินี้แม้ว่าจะจำแนกแจกออกไปโดยประเภทต่างๆก็ดี ที่จะพ้นจากลักษณะที่ไม่กำเริบนี้ หามิได้ หามิได้เหตุฉะนี้ เมื่อแสดงโดยลักษณะนั้นท่านจึงรวมพระสมาธิทั้งปวงเข้าไว้เป็นหนึ่ง ถึงจะมีมากเท่าไหร่ก็ตาม แต่ก็อยู่ในลักษณะที่ไม่กำเริบ เมื่อแสดงโดยลักษณะนั้นท่านจึงรวมสมาธิทั้งปวงเข้าไว้เป็นหนึ่ง แสดงในเอกะว่าสมาธินี้มีประการอันหนึ่งดังนี้ จึงวิสัชนาสืบต่อออกไปอีกเล่าว่าสมาธินั้นถ้าจะแสดงโดยสอง คือโดยทุกกะ คือโดยสองอย่างทีแรกแสดงโดยอย่างหนึ่งนะทีนี้จะแสดงโดยทุกกะต่างออกไป ต่างออกเป็นแปด ด้วยสามารถทุกกะทั้งสี่ ในปฐมทุกกะนี้ท่านต่างออกไปเป็นสองคืออุปจารสมาธิประการหนึ่งอัปปนาสมาธิประการหนึ่ง ถ้าแยกสองก็ให้ถือเอาอัปปนาสมาธิหนึ่งแล้วก็อุปจารสมาธิหนึ่งคือที่อุปจารสมาธิกับสมาธิที่ใกล้จะได้ฌาน ในทุติย ทุกกะนี้ ก็ต่างออกเป็นสอง หรืออีกอีกอันหนึ่ง สมาธิสองข้อที่หนึ่งได้แก่อุปจารสมาธิอัปปนาสมาธินะฮะ ทีนี้สมาธิสองข้อที่สองนะฮะสมาธิมีสองเนี่ยมีหลายประเภท ประเภทหนึ่งก็ได้แก่อัปอัปอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิ ทีนี้สมาธิสองสองอย่างข้อที่สองนะฮะ ก็ แยกออกไปเป็นสองอย่างคือโลกิยะสมาธิหนึ่งโลกุตระสมาธิหนึ่งนี่ก็สองเหมือนกันฮะแยกโดยในนี้ก็ได้ เพราะงั้นถ้าเขาจะถามว่า สมาธิมีสองอย่างได้กับอะไรมั่ง เราก็ต้องถามสมาธิมีเยอะจะเอาข้อที่หนึ่งหรือจะเอาข้อที่สองฮะ ถ้าเอาสมาธิสองข้อที่สองก็ได้แก่โลกิยะสมาธิ โลกุตระสมาธินะฮะ ทีนี้สมาธิสองในข้อที่สาม ในตติยะทุกกะนั้นก็ต่างออกไปเป็นสองอีกถ้าข้อที่สาม สมาธิสองข้อที่สาม หรือนัยยะที่สามนะฮะ ก็เป็นสมาธิ ที่ประกอบด้วยปีติประการหนึ่งสมาธิที่ไม่ประกอบด้วยปีติประการหนึ่ง สมาธิที่ประกอบด้วยปีติก็ ตั้งแต่ปฐมฌานไป นะฮะ อันนี้ถ้านอกจากปฐมฌานไปจนถึงอรูปฌานไม่มีปีติประกอบแล้ว สมาธิที่ไม่ประกอบด้วยปิติได้กับอะไรมั่งตั้งแต่ทุติยฌาน ไปจนกระทั่งถึงอรูปฌานหรือถึงปัญจมฌานก็ได้พูดอย่างนี้ก็ได้นะ ถ้าสมาธิที่ประกอบด้วยปิติแล้วก็มีปฐมฌานอันเดียวเท่านั้น นอกจากปฐมฌานไปจนถึงปัญจมฌานไม่มีปิตินะ นี่ แล้วก็ สมาธิที่หาปิติไม่ได้นะทีนี้ในจัตุกะ สมาธิสอง ข้อที่สี่นะในจัตุกะนั้นก็ต่างออกเป็นสองอีกฮะ คือการพูดสองนี่พูดได้หลายอย่างนะฮะ คือสมาธิที่เกิดพร้อมด้วยสุขประการหนึ่ง นะ สมาธิที่เกิดพร้อมด้วยอุเบกขาประการหนึ่ง อันนี้เรานักศึกษาเข้าใจแล้วใช่ไหม สมาธิถ้าพูดเลยนัยยะอันนี้นะสมาธิที่ประกอบด้วยสุขแล้วก็ ตั้งแต่ปฐมฌาน ไปถึงจตุตฌานพูดโดยใน ห้าฌานห้า ตั้งแต่ จตุตฌาน เออผมปฐมฌาน ไปถึงจตุตฌานหรือปัญจมฌานนะสองใน นี่พูด ข้อที่สี่นะคะ